คลิปนี้มีของเล่นใหม่มาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับ เป็นของเล่นที่พรีเมียมที่สุดที่สำนักพิมพ์เคยทำมา ราคาก็พรีเมียมด้วยนะ เป็นสื่อการเรียนการสอนการทบทวนที่ทำให้คันจิเปลี่ยนจากนรก กลายเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ที่สามารถจูงม้ายูนิคอร์นเดินเล่นได้เลย เหมือนโม้แต่ไม่ได้โม้เพราะว่ามันคือนี่บัตรช่วยจำคันจิจากภาพว่ากันที่ภายนอกก่อนนะครับ ตัวกล่องเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงทนทานมาก เอ้ไม่ได้โม้ฝานางเป็นแม่เหล็กด้วยนะ น้ำหนักก่อนชกเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งกิโลนิดๆคือถ้าทุ่มใส่กันเนี่ยคือไม่รอดไม่พิการด้วยน่าจะตายเลย ทีนี้มาดูข้างในกันดีกว่า สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาเลยก็คือ ห่วงเหล็กที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นเอง มีแถมให้กล่องละหนึ่งห่วงนะครับ ทีนี้ก็มาถึงไฮไลท์ของเรานะครับ ก็คือบัตรช่วยจำคันจิจำนวนมหาศาลกว่าสามร้อยใบนั่นเอง แล้วในตัวบัตรมีอะไรบ้าง ที่ด้านหน้านะครับก็จะมีภาพช่วยจำอักษรคันจินะ หน้าตาแบบนี้เลย ภาพนี้จะเป็นการบรรยายตามส่วนประกอบลักษณะแล้วก็ความหมายในภาพรวมของคันจิตัวนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแผ่นนี้นี่ตัวโยนะครับ แล้วก็บรรยายออกมาเป็นเนื้อเรื่องช่วยจำที่ด้านล่างนี้ ส่วนตัวหนังสือสีแดงๆที่เห็นนี่นะครับ ก็คือความหมายจริงๆของคันจิตัวนั้น แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าภาพช่วยจำที่เห็นนี้อาจจะไม่ได้สื่อความหมายจริงๆของส่วนประกอบนั้นๆเสมอไปนะครับคือมันจะเป็นการเชื่อมโยงรูปร่างของขีดกับสิ่งของหรือว่ากับคนเนี่ยนะครับเข้าด้วยกันเพื่อให้เราสามารถจินตนาการรูปร่างของคันจิตัวนั้นได้เลยในทันที แต่ส่วนประกอบบางส่วนเนี่ยนะครับก็มีความหมายอย่างในภาพที่แสดงอยู่นั้นจริงๆ อย่างตัวนี้นะครับส่วนประกอบด้านซ้ายตัวขีดด้านซ้ายเนี่ยนะครับมาจากตัวฮิหรือว่าตัวนิชิที่แปลว่าดวงอาทิตย์จริงๆ แต่ขีดด้านบนที่เหมือนตัวโยเนี่ยนะครับตัวโยคาตาคานะเนี่ยนะมันไม่ได้แปลว่าธงชาติไทยเด้อแค่รูปร่างมันเหมือนกันเฉยๆส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลของคันจิตัวนั้นๆให้อย่างครบถ้วนเลยมีอะไรบ้างมีอักษรคันจิ มีจำนวนขีด ลำดับการเขียนนะครับ ความหมาย เสียงอ่านแบบญี่ปุ่น หรือว่าคุนโยมิ แล้วก็เสียงอ่านแบบจีน หรือองโยมิ แล้วตัวอย่างคำศัพท์คันจิที่นิยมใช้กันให้ที่ด้านล่างนะครับ ส่วนตรงมุมซ้ายล่างเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลว่าคันจิตัวนี้อยู่ในบทอะไร ชื่อบทว่าอะไร แล้วก็เป็นคันจิตัวที่เท่าไหร่ของบทนั้นๆ ซึ่งในกล่องนี้ทั้งกล่องเนี่ยนะครับก็จะมีอักษรคันจิให้ทั้งหมด สามร้อยสาม ตัวด้วยกัน แบ่งเป็น ยี่สิบสอง บท ยี่สิบสอง กลุ่มความหมาย ถ้าจะให้พลิกอ่านธรรมดาธรรมดามันก็น่าเบื่อไปปะ ทีนี้เรามาดูวิธีที่มัน advance กว่านั้นกันดีกว่าแล้วกันนะครับ โดยใช้บัตรพิเศษที่แถมมาในกล่องนี้ก็คือบัตรเปล่าใบนี้นั่นเอง ที่หลังกล่องนะครับก็จะมีวิธีการเล่นให้ด้วย จะเล่นแบบคนเดียวแบบโซโล่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะชวนเพื่อนๆมา hang out มาเล่นกันก็ม่วนขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งนะ ถ้าใครที่อยากจะทบทวนคนเดียว ก็ให้เอาบัตรเปล่าเนี่ยนะครับ ปิดข้อมูลทางขวาทั้งหมดไว้เลย แล้วก็ลองทบทวนความจำดูว่าคันจิตัวนี้มันแปลว่าอะไรนะ มันอ่านว่าอะไรอะไรอย่างนี้ อยากจะเฉลยก็ค่อยๆเลื่อนเปิดข้อมูลทีละนิดทีละนิดว่าถูกต้องหรือเปล่า ส่วนใครที่เกิดมาเพื่อแย่งชิง เกิดมาเพื่อต่อสู้ ก็ลองชวนเพื่อนๆมา hang out กันนะครับ มาลองช่วยกันผสมคำศัพท์คันจิแล้วลองทายความหมายดู เช่นเอาตัวจิกับตัวคังมารวมกันนะครับ กลายเป็นคำศัพท์คำว่าจิคัง เกิดเป็นความหมายใหม่ขึ้นมา ก็ลองทายกันดูว่าแปลว่าอะไร หรือจะแข่งกันก็ได้นะครับว่าใครจะผสมคำศัพท์ได้เยอะกว่ากัน ก็ท้าทายดีเหมือนกันนะ ถามว่าบัตรช่วยจำคันจิจากภาพเนี่ยมันเหมาะกับใคร คือว่ามันดูมุ้งมิ้งมากเลยใช่ไหม จะบอกว่าคันจิเนี่ยเป็นนรกของทุกคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเลยนะ และนรกเนี่ยไม่เคยเลือกวัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิด้วย เพราะฉะนั้นนะครับคันจิหน้าตาแบบนี้แล้วก็จำนวนเท่านี้ก็จะเหมาะกับคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ระดับต้นไปจนถึงระดับกลางเลย นอกจากจะเอาไว้ใช้เองแล้วเนี่ยนะครับ สถานศึกษาต่างๆ ครูพี่นั่นครูพี่นี่เซนเซนั่นเซนเซนี่ ทุกคนสามารถเอาไปใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนคันจิได้เลย และถ้าใครสงสัยว่าห่วงเหล็กอันเท่านิ้วโป้งเนี่ยนะครับ ให้มาเพื่อ ให้มาเพื่อ อยากจะบอกว่าก็ไม่ได้ตั้งใจให้ร้อยทั้งสามร้อยคันจิเนี่ยนะครับ เข้าไปในห่วงนี้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ เผื่อว่าใครอยากจะพกไปจำนวนหนึ่งแบ่งไปจำนวนหนึ่งไปทบทวนอะไรอย่างนี้ ก็จะได้ไม่ต้องพกไปทั้งกล่องไง ก็ร้อยไปนิดๆ แล้วก็เอาไปห้อยเป็นพวงกุญแจก็ดูขลังดีเหมือนกันนะ สำหรับใครที่สนใจบัตรช่วยจำคันจิจากภาพเนี่ยนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้เพราะว่าวางจำหน่ายแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่ไปตามร้านหนังสือไปตามร้านหนังสือ
รีบไปตามร้านหนังสือ
ถ้าใครไปตามร้านหนังสือแล้วหาไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่หมวดไหนเนี่ยนะครับ ก็มาหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือ สสททั้งสองสาขาเลยนะครับ ทั้งสุขุมวิท ยี่สิบเก้า แล้วก็พัฒนาการ สิบแปด เลยนะจ๊ะ หรือจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TPA book ดอท คอม หรือจะซื้อผ่านช่องทางของ Shopee ก็ได้นะครับ search หาร้านค้าที่ชื่อ TPA Book Centre นะครับ ก็จะเจอกับร้าน Official ของทางสำนักพิมพ์ภาษาและวัฒนธรรมเลยนะจ๊ะ โปรดระวังของลอกเลียนแบบด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อีพวกจกตามันเยอะเหลือเกิน สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะ ก็อย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียของทางสำนักพิมพ์ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารหนังสือหรือว่าสินค้าใหม่ๆจากทางสำนักพิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage TPA Press Instagram at ที พี เอ Press หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท TPA Press ดอท คอม และถ้าอยากดูคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube Official ของเรานะครับ ที่ช่อง TPA Official นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันให้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปแนะนำหนังสือหรือว่าสินค้าใหม่ๆจากทางสำนักพิมพ์นะครับ หรือว่าถ้าใครสะดวกดูทาง Facebook นะครับ ก็เข้าไปที่แฟนเพจ TPA Press ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกที่ลิงก์วิดีโอได้เลยจ้า และ readership ใน chapter นี้พร้อมกับบัตรช่วยจำคันจิจากภาพสินค้าสุดพรีเมียมที่สุดของสำนักพิมพ์ในช่วงทศวรรษนี้นะครับก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับส่วนใน chapter หน้าจะเป็นสินค้าที่พรีเมียมแบบนี้อีกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นหนังสือเล่มไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ chapter นี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ